สวัสดีค่ะรักแท้ทุกคนค่ะ เช้าวันที่ 2 ธันวาคม 2568 เวลา 5:57 นาทีนะคะ
หากว่าเธอไม่ช่วยดึงฉันไว้
คงหลงทางไปไหนแล้วตั้งนาน ชีวิตต้องผจญพายุฝนภัยผ่าน ใจบางๆมันต้านทานไม่ไหว
เธอนำพา
ฟันฝ่าทางมืดมิด
เป็นเหมือนดังเข็มทิศชี้ทางไป ทุกครั้งที่มือเธอ จับมือฉันยิ่งมั่นใจ
มีใครบางคนคิดถึงคุณ
จะตรงไปถึงจุดหมายเราสักวัน
มีใครบางคนอยากคุยกับคุณ มีใครบางคนอยากเดินทางมาหาคุณ
อย่าปล่อยมือ
อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางเธอห่างกัน
อย่าปล่อยมือ
นะจ๊ะ
อย่าปล่อยมือ อย่ามั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน
ไม่ว่าเพื่อนๆจะ เจออุปสรรคอะไรก็ตาม
ขอร้องช่วยสัญญา
เพื่อนๆไปต่อได้
อีกสักครั้งให้เชื่อมั่น
ไปต่อได้ค่ะ
ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม
ไปต่อได้ด้วยดีด้วย พลังความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยมเลย ขอให้ทุกคนนะคะ
มือจับมือใจมือใจ
เริ่มต้น เช้าวันใหม่ในทุกๆเช้า
เคียงเธอ ยามพบเจอ
อย่างที่แบบทรงพลังที่สุดเลย
ปัญหา ไม่เป็นไร ถึงไหนไม่
ถึงไหนไม่สำคัญบนทางฝันอันยาวไกล
ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอด
ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอด ทาง นี่ไง หากเป็นความรัก ที่มันเจอแต่อุปสรรคขวางน้ำมากมายเหลือเกิน เขาและคุณต่างขอแค่มีกันและกัน ไม่ว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไง อุปสรรคอะไรใดๆมาขัดขวางก็ตาม ไม่หวั่น จะทำให้มันสำเร็จ จะมุ่งมั่นตั้งใจ จะฟันฝ่าทุกๆอุปสรรค จะก้าวข้ามอุปสรรค เหล่านั้นไปด้วยกัน ให้จงได้ โอ้ย มีใครบางคนกำลังคิด 20 บวกกับคุณอยู่ มีใครบางคนกำลังคิดเรื่อง 20 บวกกับคุณอยู่ นะจ๊ะ อย่าปล่อยมือ อย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางเธอห่างกัน อยากเป็นนักร้องอ่ะ
ปล่อยมือ
จะไปต่อหรือพอแค่นี้จ้ะ
อยากมั่นใจ ว่าเรายังไปด้วยกัน
ทบทวน อยู่ในพื้นที่ของเขา
ขอร้องช่วยสัญญา
ทบทวน เป็นความสัมพันธ์ที่คบกันมายาวนานแล้วแหละ ไม่ใช่หลักแป๊บๆ ไม่ใช่หลักแบบ
วัน
ปัจจุบันทันด่วน
จะได้ไหม
คบไปคบมาเจอเรื่องราว มีอุปสรรคขัดขวางเยอะแยะมากมาย ทั้งนิสัยใจคอ ทั้งนิสัยดีและนิสัยที่ไม่ดี
ปัญหา
ข้อดีข้อเสียของความรักครั้งนี้คืออะไร จะไปต่อดีไหม มันมีการคิดด้วยเหตุด้วยผล นิสัยไม่ดีมันจะปรับกันไหม นิสัยที่ดีก็พัฒนาต่อกันได้ มันทำให้เรามีความสุขด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตลอดทาง
เขายังอยากที่จะไปต่อ
ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง
ใครคนเก่า ใครคนเก่า ใครคนเดิม อดทนอยู่กับปัญหาเดิมๆ ด้วยความเข้าใจ อดทนกับปัญหาเดิมๆ ด้วยความเข้าใจ ดูคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็น ว่าอยากฟังเพลงของหนูมิเตอร์ <coughs> โอ้ย ขออภัย อันนี้ไม่ใช่หนูมิเตอร์ ชอบเพลงนี้มากเลยอ่ะ คนเก่าจะกลับมา แต่ ช่างหวานซึ้ง คิดถึงเธอยามห่างไกล จิตใจร้อนรน สับสนไม่มีเธอไกล อยากให้เธอ แนบซบกายเคียงคู่ฉัน จากวันนั้น ที่ฉัน ได้มาพบ คบหาเธอ เธอที่รัก หึงอ่ะ หวงอ่ะ สองเราพูดคุยหยอกล้อเมื่อเราเคียงไกล คุณมันมีทุกอย่างครบรสครบองค์ประกอบ ศีลธรรมจะ อะไรอะ พฤติกรรม การวางตัวที่ดี ความรู้ความสามารถ เสน่ห์ ความงดงามทางด้านจิตใจ ความเป็นคนที่มีจิตใจดีไม่ต้องพูดถึง สุด จบกันไปอ่ะ จะมีโอกาสได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง จะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ เนี่ย หรือเธอมี ความรักแค่เพียงเริ่มต้น เพียงเด็ดดม แล้วทิ้งไป อย่างง่ายดาย อยากบอกเธอว่าคนอย่างฉันก็มีจิตใจ มีดวงไฟรักอันแรงกล้า เธอมองความรักนั้นเป็นอย่างไร ตอบได้ไหม จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เขาที่เคยเงียบจะไม่เงียบอีกแล้วนะ เขาจะสู้ต่อความรักครั้งนี้ เพราะเขารักคุณมากเลย จะไม่เปิดไพ่ต่อแล้วนะ เราจะมาคุยกันในไพ่ที่จอยเปิดอ่ะ อุ้ยเปิดแล้ว อยากเริ่มต้นใหม่ไปด้วยกัน คิดถึงความสัมพันธ์ในครั้งเก่าครั้งเดิม อยากขอโทษ อยากขอโอกาส ถ้ามันเป็นการจบจากกันไป มันเป็นความรักครั้งเก่าๆ มันเป็นคนรักเก่าก็คือว่า สิ่งดีงามที่เพื่อนๆได้ทำให้เขาอ่ะ การใส่ใจทุกๆอย่างทุกๆอนูอ่ะ การเติมความรัก การเติมความใส่ใจ การเติมความหวานให้กับเขาอ่ะ ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน คบกันมากมาย คบกันเป็นนานแค่ไหน แต่เพื่อนๆก็ยังคงความหวาน คงความน่ารัก คงความใส่อกใส่ใจ เข้าอกเข้าใจเขาเสมอ คนเราถ้าไม่ได้ บรรดาไพ่ในเนี้ย ถ้าไม่ต้องการคนแบบเนี้ย เขาจะต้องการคนแบบไหนหรอ ต้องการคนแบบไหนหรอ สิ้นชาติขาดกัน ตั้งแต่วันนี้เถิดนะ นางหญิงใจสามชั่วช้า เยี่ยงนางโมราฆ่าผัว ไม่เคยนึกอิ่ม ชอบชิมรสกามเมามัว จนลืมรักลูกรักผัว น้ำใจแสนชั่วผัวเดียวไม่พอ ลืม
ปล่อยใจลอยไปกับฟ้าให้เวลาเดินช้าลงหน่อยเป็นไร มีแค่เสียงของคลื่นที่ซัดมาอยู่ตรงนี้ไม่
เขายังรักคุณอยู่ เขาจะไม่ยอมแพ้กับความรักครั้งนี้อย่างแน่นอน แต่มันเป็นความรักที่ถูกใจแต่ไม่ถูกต้องนะ ที่เคยผ่านมาไม่เคยพูดความรู้สึกจะเปิดเผยความรู้สึกให้รู้ว่ารักมากแค่ไหน จะปรับเปลี่ยนจะทำทุกสิ่งอย่างให้มันดีขึ้น ห่วงอยู่อะ ถ้าความรักที่ผ่านมาคบกันมาแล้วมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ยืนยาว มันไม่ได้พัฒนาต่อ อยากทำให้มันชัดเจน เพราะคุณคือโลกทั้งใบของเขาอะ คุณคือทุกสิ่งทุกอย่าง หวง ฉันห่วงเธอ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ฉันจะไปต่อกับเธอ ฉันยอมเธอแล้ว พ่อเสือหนุ่ม ไปด้วยกันนะ เริ่มต้นกันใหม่นะที่รัก ที่รักจ๋า เบเบ้ขอโทษนะ เขาขอโทษ เขาขอโทษนะเบเบ้ ขอบคุณนะครับ